ถ้าเป็นคอร์สศาลใช่ปะครูนุ๊กจะไม่มีคอร์สศาลโดยตรงนะ แต่ว่ามีนักเรียนลูกศิษย์ลูกหลายคนเลยนะคะเขาลงคอร์สนายร้อยเขาบอกว่าเขาอะไปสอบศาลด้วยแล้วเขาเอาเนื้อหาที่เรียนในเนี้ยเอาไปสอบเขาบอกว่ามันเหมือนกับที่เราเรียนในคอร์สเลยดังนั้นนะคะใครที่อยากได้คอร์สศาลครูนุ๊กก็เลยแนะนำเป็นคอร์สนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวให้ดูว่าเนื้อหาในเล่มเนี่ยมีเรื่องอะไรบ้างนี่นะคะ ก็จะมีปรับพื้นฐานให้ก่อนมีสมการนะคะ มีเปอร์เซ็นต์นะมีเรื่องอะไรอีกอาสมการนะคะเซตลำดับผลบวกความน่าจะเป็นสถิตินะคะเนี่ยอันนี้คือเนื้อหาทั้งหมดที่อยู่ในคอร์สเลย อันนี้คือบางส่วนนะในคอร์สครูก็จะมีเนื้อหาให้อีกนะคะ ก็คือว่าจะมีเป็นไฟล์เสริมให้เนาะดังนั้นนะคะใครที่อยากได้คอร์สศาลครูแนะนำเป็นคอร์สนี้เลย ก็คือจะได้เข้ากลุ่มติวนะคะ แล้วก็ สอง ได้หนังสือประกอบการเรียน แล้วก็สามนะคะครูจะแถมไฟล์สรุปสูตรให้ด้วย เพราะบางทีเนี่ยคณิตศาสตร์สูตรเยอะเนาะเดี๋ยวครูแถมให้นะคะนี่จะได้เป็นไฟล์นะ อันนี้จะได้หนังสือเป็นเล่มแล้วก็แถมไฟล์ให้ด้วยค่ะ ใครอยากได้คอร์สนี้นะคะ สามารถกดตะกร้าด้านล่างได้เลย แต่ถ้าไม่เห็นตะกร้านะคะ พิมพ์คำว่าสนใจมาก็ได้ค่ะ